อันนี้โทรศัพท์เด้ออย่าไปหาเปิดเด้อคันอยู่นำกลางแจ้งนั่น ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเด้อจ้า ผ่านไปแล้วเราก็บ่ทิ้งข้อยดอกเราก็มาหาข้อยอยู่ประจำ เหมือนยามแลงข้อยเหมือนยังขาดอิหยังจัก ขอนอนจักงีบแหน่เพิ่นว่า เพื่อนสิขึ้นไลฟ์บ่ายหนึ่งเพิ่นว่า พอดีสวัสดีค่ะคุณนอสอ สายาให้เราเราชื่อนอสอ ฮักกันแพงกันเด้อ มื้อนี้จั่งใดจั่งค่อยไปนอนหลับลง ข่อยละงึดแรง สวัสดีค่ะคุณยุพิน คุณสมบูรณ์ก็สวัสดีคุณยุ ขอบคุณมาก มากค่ะพี่น้อง แสดมากนั้นว่าแม่นฝนอย่างนั้นหมอก มันก็ทาแป้งจนหมอกขาวแล้ว ขอบคุณนะคะคุณดินทองที่เชียร์ตลอด คิดฮอดเสมอ จะถึงจะถึง วันนี้จะได้บ่ล่ะ หมื่นที่สามสงสัยจะเป็นพรุ่งนี้แหละคือ ต่างๆเงาเงา มันจะเห็นรูปดวงใจก็กดรูปดวงใจเข้าไปมันก็ปั๊บเข้าไปหาเฮา แหมเฮาเองก็หาเฮาเองได้ เช่นกันสวัสดีเหมือนเดิม เจอกันทุกวันเห็นหน้าทุกวัน เว้ากันซุมื้อเฮา บ่ายสองแล้วจะขึ้นแล้วใช่ไหมคุณสมบูรณ์ ยังไงเนาะอย่าลืมใจจะลงไปทันเนาะ มีเพื่อนแค่นี้แหละเพิ่นก็ไปเบิดกันแล้วขึ้น เพิ่นยังมีลูกคณะ บ่พอเปียกย้อนดอก สวัสดีรอบบ่ายคุณ พี่ร่มไทรสวัสดีนะคะคุณน้องเห็นมาสามหมื่นนี่ พรุ่งนี้ละมั้งสงสัยพรุ่งนี้ วันนี้คงไม่ถึง คุณคำกรก็ให้กำลังใจกันและกันนะคะ ข่อยอ่านตัวนี้บ่ได้ข่อยต้องอ่านโทรศัพท์ห่างก่อนนั้นซูนก็บ่ได้กรอบหมดละ เพื่อนๆข่อยก็ผ่านกันไปเบิดแล้ว คนที่เว้าถือๆข้อกันแน่จังเจ้านี่ก็เจ้าก็ผ่านแล้วนะเห็นบ่ คุณต้องนั่นก็ไล่นั่นก็ไล่ ไล่แล้วก็หา คอนเทนต์ถ่ายนั่นถ่ายนี่ เนาะ คันบ่ขึ้นก็จะ ไล่อีกมื้ออื่นก็จั่งสิได้หวาเนาะ โอ้หาวแล้วพี่น้องจะถึงจะถึง วันนี้จะได้บ่ล่ะ หมื่นที่สามสงสัยจะเป็นพรุ่งนี้แหละคือ สายันนี่ล่ะ แต่กี่เป็นเพื่อนกันตั้งแต่แรกๆ เขาหากันซุมือแม่กระทั่งข่อยเขาอาบน้ำ อ๋อ เอ้ย มันถึงชั่วโมงแล้ววะเนี่ยเออย่างไปโดนโพด เขามาส่วนแขนขาข่อยดอกพัดลมแบบนี้ บ่เกินสี่มือห้ามือ คุณยายสายก็กำลังสวยๆมาเลยค่ะ เข้าไปในโปรไฟล์เราข้างๆโปรไฟล์เราจะเห็นไข่ปลาสามจุด แล้วก็จะเขียนว่าปักหมุด เราก็กด จ้ะโอ้ <laughs> ยังไงอยู่นี่ก็บ่ตกเด้บ่ บ่ปักหมุดค่ะโอ้แม่นถ้าบ่ โอ้โหไปสูดบ่ได้เด้นี่โทรศัพท์ข่อยมืดตึ๊ดๆอีกละ เออ มื้อนี้จั่งใดจั่งค่อยไปนอนหลับลง ข่อยละงึดแฮง สวัสดีค่ะคุณยุพิน คุณสมบูรณ์ก็สวัสดีคุณยุพินดีเหรอเพียกระดอกกระเดี้ย สวัสดีค่ะคุณนพมาศสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะเพื่อนๆส่งความสุข เมื่อยก็สิ ขอบคุณสำหรับหัวใจสีชมพู กำลังใจให้กันและกันค่ะ ส่งให้เจ้าของก่อนเด้อ <laughs> สิออกดอก บ่ตกบ่ติกฝนบ่ตกบ่ติกจักหน่อย ฝนอัน มืดมาหายมืดมา พอดีแต่ข่อยก็บอกให้ปักหมุดตั้งแต่โดนๆข่อยเลยไปปัก ก็เลยยังอยู่ ก็เลยหมู่ได้ให้ปักให้นี่มื้อนี้ได้หกหมุดนี่โอ้ได้เพื่อนๆไผก็ดีไผก็ได้ เพื่อนกันตลอดไปนะคะ คนก็ได้สี่ดวงจ้ะเจ้าของเองก็เอาให้ตัวเองก็ได้อีกดวงหนึ่งซั่นนะแม่นบ่ยายสาย ของยายสายมีห้าต้นสิบต้น โอ้ยปีนี้บ่ได้กินคั้นส้มผักหอม ขึ้นนี่ยังว่านอนหลับลงยังว่าปกติก็บ่ายหนึ่งแหละบ่ายหนึ่งปั๊บก็ลงก็ขึ้นไลฟ์เลย ขอบคุณเด้อสตอรี่สตรอเบอรี่ดวงใจคุณยายลินทองว่าหยังคุณน้องอนันต์คุณน้องคุณน้องปักหมุดนี่เด้อเวลาไลฟ์จบแล้วน้องปักจะถึงจะถึง วันนี้จะได้บ่ล่ะหมื่นที่สามสงสัยจะเป็นพรุ่งนี้แหละคือข่อยก็เอาเหล้าเข้าไปยามมื้อแลงแล้วไลฟ์สดหาหกโมงแลงข่อยก็ไปกดคอมเมนต์เล่าบางเทื่อก็อาบน้ำแล้วกอดนะคะ คุณยายคำขอกอดค่ะ สวัสดีค่ะ กอดค่ะกอดถ้าฝนสิมาก็มีแต่แต่ลมกับอันไงไงฝนบ่พอสิเป็นหยังยอด มาแล้วจ้าแม่ค้าขายมะพร้าวอ่อนเอาข้าวโพดมาให้ผู้เฒ่าเคี่ยวยำมาขอบคุณนะคะว่าซั่นเพิ่นสิขอกอดเจ้าเด้อยายยายพินก็ได้เฮ็ดหลายหลายสะออนสะอิ่งเพิ่นหลายเบิ่งไปก็ตาฮักตาฮักเด้เราไปกินข้าวกินน้ำแล้วก่อนหกโมงก็เข้าไปในไลฟ์สดเราข้อยเลยเป็นคนขี้คร้านบ่เข้าท่าเลยเดะนี่ตู้เจ้าของอีกแล้วมื้อนี้ คุณสมบูรณ์ก็สวัสดีคุณกัญญาณัทนะคะตั้งแต่ห้าโมงพู้นน่ะไปนอนหลับ สวัสดีค่ะ นอนหลับกำลังตื่นนี่นะเพื่อนก็สิว่าจั่งใดน้อสวัสดีนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะเพื่อนๆส่งความสุข เมื่อยก็สิอุ่นนี่ยังว่านอนหลับลงยังว่าปกติก็บ่ายหนึ่งแหละบ่ายหนึ่งปั๊บก็ลงก็ขึ้นไลฟ์เลย ย้อนหยังย้อนท้องบ่ดีมันได้กินส้มผักหอมนี่โอ้ยอย่างแซ่บเลยแหละส้มผักหอมแจ่วพริกปลาแดก อย่างถ้าข้อยบ่เห็นเลานะ <laughs> ซี้ล่ะก็ต้องห่นหาเลามื้อใดบ่ไลฟ์ลางเทื่อข้อยก็ไปโทรหาเลาเป็นหยังคือบ่ไลฟ์ <laughs> กำลังใจค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีคุณอนันต์ค่ะ คุณทองปอนสวัสดีคุณจะถึงจะถึง วันนี้จะได้บ่ล่ะ หมื่นที่สามสงสัยจะเป็นพรุ่งนี้แหละคือ โอ้ยขอนอนจักหน่อยเด้อสิลุกขึ้นมาทันหมู่ไลฟ์บ่น้อ